ครับ มื้อนี้ก็มาหาเอากระป๋องมาตั๋วอึ่งครับผม เบิ่งบรรยากาศรอบๆ บ้านครับผม ฟังเสียงไว้ก่อนครับ ตอนนี้มาเลาะไว้ก่อนครับ ยามมื้อแลงสิมาหามันครับ ฝนตกครับ มุกดาหารครับ ช่วงนี้ ฝนตก ครับ สวัสดีครับ ผมฌอน มุกดาหารนะครับ มื้อนี้ก็มาเลาะกระป๋องตั๋วอึ่งแถวบ้านคือเก่าครับ หาเลาะแถวบ้านไปไสครับ จักสิได้บ่ได้ครับ ลองทดสอบฟังเสียงเบิ่งครับ มิดครับพี่น้อง มิด มิด